ตอนนี้ตาปลาผมได้หลุดออกแล้วนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าปูนจะสามารถรักษาตาปลาให้หายได้นะครับ
ทีนี้พอฉาบปูน ผ่านไปนะครับ ประมาณ สามวันนะครับ รู้สึกว่าตาปลามันเริ่มเป็นสีดำๆนะครับ แล้วก็มี ส่วนหนึ่งที่มันหลุดออกไปนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าปูนมันกัด แล้วก็ เนื้อตาปลามันตายมันก็เลย หลุดออกไปนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วกับตัวผมนะครับ
ตาปลาตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะใหญ่มากนะครับ เป็นหัวใหญ่มาก ทีนี้ผมได้ไปฉาบปูนนะครับ เป็นเรื่องบังเอิญที่ปูนมันกัดนะครับ กัดไปที่นิ้วผมแล้วก็กัด ตรงตุ่มตาปลาตัวนี้ด้วยนะครับ ทำให้เนื้อตาปลามันด้านกลายเป็นสีดำเลยนะครับ หลังจากนั้นผ่านมาอีกสองวันนะครับ มันก็เริ่มหลุดออกนะครับ แล้วก็แกะออกได้เลยนะครับ